ครับสวัสดีครับ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ คำขวัญก็คือแดนปราสาทหินถิ่นสะเดาข้าวหอมดี บารมีหลวงปู่เครื่องลือเลื่องทับหลังบ่อน้ำขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อจะพาทุกท่านไปที่ สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ เพื่อไปดู เอกลักษณ์นะครับของสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ มีการนำไม้หมอนรถไฟนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แต่ว่ามาทำให้เกิดประโยชน์เป็นเอกลักษณ์นะครับ นั่นก็คือมาทำเป็นที่นั่ง สำหรับผู้โดยสารรอรถไฟนะครับ ที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ ซึ่งเป็นของแปลกใหม่นะครับ ก็เลยจะพาทุกท่านไปดู ไปชมกันให้เห็นกับตานะครับ ว่าไม้หมอนรถไฟนะครับ แต่ก่อนเป็นไม้อะไรนะครับ เนื้อแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็จะพา ชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ บริเวณที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ นั่นก็คือพระพรหมนะครับ ทุกท่านที่มานะครับ ก็ กราบไหว้สักการะบูชานะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ซึ่งบริเวณนี้อยู่ตรงที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ บริเวณที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยก็กว้างขวางนะครับ มีสนามกีฬา และที่มองเห็นนั่นก็คือ ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เป็นที่สถานที่ราชการนะครับสำหรับให้ ประชาชนทุกท่านนะครับ มาติดต่องานราชการนะครับ ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่นะครับ อันดับ 3 นะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ และนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของ ที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นบรรยากาศบ้านๆอีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะพาเดินไป เรื่อยๆนะครับ ที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ ถึงวงเวียน บริเวณสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยแล้วครับ มองเห็น สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยแล้ว ซึ่งเป็นสถานี คงเอกลักษณ์ไว้นะครับ นี่ก็คือบารมีหลวงปู่เครื่องนะครับและสัญลักษณ์ของอุทุมพรพิสัยนะครับ นั่นก็คือปราสาทหินนะครับ วัดสักกำแพง นี่เป็นภายในสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะไป ศรีสะเกษแล้วก็ วารินชำราบนะครับ และสุดสายที่วารินนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามนะครับ สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็ ไปกรุงเทพมหานครนั่นแหละครับ หัวลำโพงนั่นแหละครับ ผ่านสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับนครราชสีมานะครับสระบุรีนั่นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่ สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่พักรอผู้โดยสาร มุงหลังคายาวเหยียดนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ ที่สำคัญไฮไลท์ที่จะพาไปดูนะครับ นี่แหละครับ ไม้หมอนรถไฟนะครับ ไม้ที่มาทำไม้หมอนรถไฟนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วเอามาทำเป็นที่นั่งนะครับ รอ ขบวนรถไฟนะครับที่จะเดินทางนะครับ สวยงามนะครับ เป็นไม้จิกเนื้อแข็งนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นไม้จิกเนื้อแข็ง ไม่ได้แต่งเติมนะครับ เป็นโดยธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยด้วยความ นานความเก่าของไม้นะครับ นี่นะครับ มาวางเป็นที่นั่งรอรถไฟนะครับ ที่จะเดินทางไปกรุงเทพมหานครหรือไปอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของอุทุมพรพิสัยเลยนะครับ ที่ช่อง YouTube หมาบ้านเกิดมีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งไม้จิกนะครับ ซึ่งปัจจุบัน หมอนรถไฟนะครับ ไม่ได้ใช้ไม้แล้วนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับ นี่นะครับทำเป็นเก้าอี้นั่งนะครับ ตัวนี้เป็นเก้าอี้นั่งนะครับ เป็นไม้หมอนเก่านะครับ ตัวนี้ถือว่าทำได้ สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นแนวคิดที่ไม่เหมือนใครนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้หมอนรถไฟนะครับ แต่ว่าเอานำมาทำให้เกิดประโยชน์นะครับ และเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นไม้จิกไม้เนื้อแข็ง ซึ่งดูแล้วเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับ ยังคงเอกลักษณ์ไว้นะครับ โดยเฉพาะไม้หมอนรถไฟนะครับ ที่ปัจจุบันจะหาดูยากนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งไม้จิก และที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ ได้นำมาทำเป็นเก้าอี้ นั่งรอรถไฟนะครับ ที่จะเข้ากรุงเทพหรือไปอุบลนะครับ พอดีมีโอกาส มาที่สถานีรถไฟนะครับ เลยเห็น ก็เลยมีโอกาสถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นท่อนไม้ยาวหน่อยนะครับ ตั้งเรียงรายกันเพื่อให้ผู้โดยสารที่จะเดินทางนะครับ นั่งนะครับ เป็นที่นั่งนะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะครับ ไม้ความเก่าของไม้นะครับ แตกลายงา เนี่ยแหละครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะครับ เป็นจุดเด่นนะครับ ของสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับ หรือว่ามาเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับนี่นะครับท่อนนี้ยิ่งสวยนะครับ แตกลายงานะครับ เป็นไม้จิกนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็ง อนุรักษ์ไม้หมอนรถไฟไว้นะครับ ที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ แต่ว่านำมาทำเป็นเก้าอี้นั่งรอขบวนรถไฟนะครับซึ่งว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับ มีโอกาส มาถ่ายทำ แล้วก็นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ กับแนวคิดเอกลักษณ์ไม้หมอนรถไฟนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่านำมาทำให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ เพราะปัจจุบันไม้หมอนรถไฟไม่มีแล้วนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับ แต่ว่าที่สถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยเอามาทำเป็นเก้าอี้ให้ผู้โดยสารนั่งพักนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการ ติดตามนะครับและการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ